สวัสดีท่านผู้ชมนะอยู่กับผม Non-DX กับ Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับผมวันนี้เราก็จะมาจัดการกับทำฟาร์ม sugar cane กันนะครับผมอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผม <laughs> เพราะว่าเออฟาร์มสามคลิปติดเลยเนาะก็ต้องทำก่อนนะผมเนาะเล่น Minecraft เนี่ยก็ต้องทำฟาร์มนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ อืมนะ <laughs> ออกไปหน่อยได้ไหมออกไปหน่อยได้ไหมพวกนายเราจะทำฟาร์มอ่ะ พวกนายออกไปหน่อยสิ ในเมื่อมันไม่ออกดีๆครับเราก็ต้องใช้ความรุนแรง จุบ เออออกไปหน่อยสินาย ออกไป <laughs> แน่ โอ้โอ้มันสู้ครับสู้ฮะ โอ้โห มา เออนะ ให้ไปดีๆไม่ไปนะผมชอบต้องให้ใช้ความรุนแรง โอเคเราก็ทำวงจรคล้ายๆกับ ฟาร์มไผ่กับเตาเผานั่นแหละ ชึบ อ่ะเดี๋ยวมั่วนะอันนี้อันนี้มั่วแล้วครับผม <laughs> เดี๋ยวขอรื้อก่อนนะต้องขยับมาอีกช่องนึงนะผม ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดแบบนี้แล้วก็แบบนี้อ่าต้องแบบนี้สิเออ ก็ redstone torch torch แปะไว้ตรงนี้ redstone redstone ข้างบนก็ใส่สวิตช์ ชึบ อ่าฮะ โอเคได้แล้ว จากนั้นเราก็วาง piston ไปไม่ใช่ piston ดิ sticky piston นะครับผม อืมตรงนี้ผมจะเว้นไว้หนึ่งบล็อกแล้วกัน อ่าเพื่อไม่ให้มันติดไฟนะผม แล้วก็ redstone ให้มันไป ได้ไม่ถึงนะครับผม ในเมื่อมันได้ไม่ถึงใช่ไหมเราก็ต้อง ต่อไฟให้มันนะครับ อ่ะอันนี้ถึงแล้ว แล้วก็ตรงนี้ผมจะทุบทิ้งไปแล้วกันเนาะที่จริงมันใช้ redstone comparator ได้นะครับในการที่จะต่อไฟไปถึงตรงนู้นแต่ถ้า เราไม่ใช้เนี่ยใช้เจ้าตัว repeater ใช่ไหมครับเวลาตรงนู้นอ่ะมันปิดวงจรใช่ไหมไฟมันก็จะ ยังจ่ายอยู่นะผมทำให้ตรงเนี้ยวงจรมันไม่กระพริบ อืม ตรงนี้ก็ต้อง ใส่ทรายสินะ อ้าวล่วงแผะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้ตรงนี้เป็นไม้ถูกแล้ว <laughs> อ่าไม้หน่อเนาะแล้วก็ค่อยใส่ทราย แบบนี้แล้วก็เป็นทรายอีกสองชั้น ตรงนี้ผมอุดไว้ก่อนดีกว่า ชึบอ่า นี้แล้วก็ทรายอีกหนึ่งชั้น ทำไมตรงนี้ต้องใช้ทรายสามชั้นนะผมเพราะว่าชั้นนี้ชั้นแรกจะเป็นชั้นเขย่าชั้นที่สองจะเป็นชั้นที่ทรายสั่นครับแล้วถ้าไม่มีชั้นที่สามเนี่ยถ้าเราปลูกต้นไม้บนทรายชั้นที่สองใช่ไหม มันจะตายนะครับคือมันจะกระเด้งออกมานะเลยต้องใส่เป็นสามชั้นนะครับใส่สี่ห้าชั้นก็ได้นะครับผมแต่ว่ามันก็จะสูงเนาะ เกินความจำเป็นนะครับใส่แค่สามชั้นพอแล้ว อ่าตรงนี้ก็ จะปิดไปนะผมเพื่อเป็นที่ใส่น้ำนั่นเองนะ เราปลูกชูการ์เคนใช่ไหมล่ะเราก็ต้องมีน้ำอ้าวออกไม่ได้ ออกได้ละ กลับคืนไปนะครับผม แล้วเราก็ต้องเอาน้ำมาเทใส่ ขอกินอาหารก่อนนะครับอ่ะจะได้วิ่งได้ ทีนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าฟาร์มเนี่ยมันจะบั๊กหรือเปล่านะครับเพราะว่า มันมีบั๊กเกี่ยวกับน้ำอยู่นะ การเขย่าทรายกับน้ำเนี่ยครับมันอาจจะมีบั๊กที่ทำให้เออจะว่าไงดีล่ะเหมือนมันจะคิดน้ำเป็นบล็อกบล็อกหนึ่งครับที่มาชนกับทรายมันจะเลยทำให้ทรายเนี่ยแตกนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไรนะบางทีมันก็ได้บางทีมันก็ไม่ได้นะครับ แล้วเราก็ต้องปลูกชูการ์เคนลงไปตรงนี้ ทีนี้ก็ไปลุ้นกันนะครับว่ามันจะแตกหรือเปล่า โอเคครับไม่แตกแต่ว่าชูการ์เคนไม่โตโอ้โตแล้วโตแล้วโตแล้วอ่าใช้ได้ครับวงจรนี้ แสดงว่ามันโตช้ากว่าต้นไผ่ใช่ไหมอันนี้ขอตัดทิ้งก่อนแล้วกัน จะชึบมาตรงนี้เราก็ต้องทำที่ตัด จิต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  อืมผมปิดหัวปิดท้ายใช่ไหมเนี่ยอ่าใช่ครับผมปิดหัวปิดท้าย แล้วก็พิงสตัน ที่เมื่อวานไม่ได้ทำคลิปก็ที่ไปทำคลิป shader ใช่ไหมก็เพราะว่าไปฟาร์ม slime อยู่นะครับ หา slime ball นะส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเจอหรอกครับจะได้จากไอ้พ่อค้ามากกว่าให้มันมาขายกับเรา นี่เนาะตรงนี้ก็จะเป็น ที่จ่ายไฟ อ่า redstone torch ผมอยู่ไหนนะเนี่ย ชึบ อ่าข้างหน้ามันเป็นถ้ำจริงด้วยฮะถึงว่าทำไมได้ยินเสียง monster อยู่ อ้าวผมมาแล้วเหรอถ้ำนี้อืม อาจจะมาแล้วนะแต่ว่าจำไม่ได้ ปัก redstone torch ไปครับผมแล้วก็ แหม <laughs> โอ้มืดแล้วครับ โอเคเดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนแล้วกันนะเพราะว่าเห็นนั่นไหมฮะเขียวๆมาแล้วผมเพื่อความปลอดภัยของการทำฟาร์มของเรา ไหนดูซิเช้าแล้วนะครับผมมาไปหมดแล้วฮะคลิปปง creeper หายเกลี้ยงนะครับผม respawn ไป โอเคมาต่อกันเนาะกับการวงจร ชึบ ชึบ โอ้ยโอ้ยทำไมไม่โดนล่ะเนี่ย ตรงนี้สิเอออ่าแล้วก็ redstone ชึบชึบปั๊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 บ แล้วตรงไหนที่ผม mark ไว้แล้วเนี่ย อืมบล็อกไหนหน้าบล็อกไหนหน้าบล็อกนี้บล็อกนี้บล็อกตรงนี้นะครับผมอ่ะ บล็อกตรงนี้ต้องใส่ repeater ชึบ ทีนี้ก็ได้เวลา test นะครับผม ปั๊บปั๊บปั๊บ อ้าว อ๋อ เอออะไรของผมเนี่ยมันเตี้ยไป <laughs> มันต้องอยู่อีกบล็อกนี้บล็อกอีกชั้นหนึ่งอันนี้มันเตี้ยไปเอาใหม่เอาใหม่ ตรงนี้ต้องใส่ repeater ใช่ไหม อ่า <laughs> อ่าวางผิดนะมันเตี้ยไปครับชั้นหนึ่งต้องขึ้นมาอีกชั้น นี่มันต้องชั้นนี้ตั้งหากเรา เออฮะ ทีนี้ก็มาลุ้นกันว่ามันจะบั๊กหรือเปล่านะครับถ้ามันบั๊กก็คือ sugar cane ตรงเนี้ยจะตาย โอเคใช้ได้นะผม ทีนี้มันจะโตหรือเปล่าอ่าโตด้วยนะครับผมมา sand shaker เราทำงานนะครับแต่ว่าทำไมตรงนี้มันถึงสลับกันก็ไม่รู้เนาะ ช่างมันครับผมใช้ได้ก็คือใช้ได้นะแค่มาสลับกันเฉยๆปิดเครื่องไปครับ ทีนี้เราก็จะมาทำส่วนของการเก็บนะครับ hopper แล้วก็ chest หีบผมอยู่ไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวนับบล็อกก่อนนะ ผมจะวางหีบไว้บริเวณนี้แล้วกันนะ ต่อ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 ปุ๊บหีบจะลงตรงนี้นะครับ โอเคอ่ะ ชึบ อืมทำไมผมเอามันออกมายืดยาวจังอะ ขยับมันเข้าไปอีกนิดนะครับผมเอาไว้ใกล้ๆดีกว่าเดี๋ยวตรงนี้ถมรูเอา อ่าผมว่าจะขุดรูไว้ใหญ่เกินไป ปึ๊บปึ๊บนะตรงนี้ก็เป็นกระจกหนึ่งชั้นใช่ไหมฉะนั้นเราก็เอาหีบไว้ชั้นตรงนี้แหละ ยังไงตรงนี้เราก็ต้องปูพื้นปิดอยู่แล้วฉะนั้นก็ปูไปเลยดีกว่า อ่าก็เป็นบริเวณขอบฟาร์มเนาะ ตรงนี้ก็ ปิดไปเลยเพื่อความปลอดภัยนะครับ นี้ก็จะใส่ hopper ไป ปึ๊บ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  อืมอ่าจะเสร็จแล้วนะครับผม ปึ๊บ อ่าเรียบร้อยนะครับผมเสร็จแล้วนะครับวงจรของเราเนาะ แล้วก็จะทำกระจกมาปิดหน่อยนึงเพื่อกัน sugar cane กระเด็นนั่นเอง ตรงนี้ก็ใส่ตรงนี้ไปก่อนนะครับ อืมอ่ะ ลองดู จะใช้ได้หรือไม่จะใช้ได้หรือไม่โอ้มาแล้วครับ sugar cane แน่ฮะมาแล้วฮะ sugar cane ผมเสร็จแล้วเรียบร้อย อ่าสำหรับใครที่จะทำตามนะครับอย่าลืมปิดเครื่องด้วยนะผม ถ้าคุณเปิดเครื่องทิ้งไว้แล้วเดินออกจาก chunk นี้ไปนะผมหรือว่าออกจากเกมไปเนี่ยเจ้า sand shaker นะครับมันจะถล่มลงมาแล้วก็ต้องซ่อมฟาร์มใหม่เนาะ อย่าลืมปิดด้วย ปิดไปก่อนนะผม ปึ๊บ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 เสร็จแล้วนะ ต่อไปก็จะเป็น เลื่อยเปื่อยนะผมของการตกแต่งฟาร์ม ตรงนี้ก็จะใส่เป็นกระจกไว้ หรือว่าจะใส่เป็นลายไม้ดี เออ ลายไม้ก็เข้าท่าดีนะครับผม แต่ผมว่าเปลี่ยนเป็นไอ้บล็อกสีสีดีกว่าเนาะ เอาบล็อกเทเลคอตตานะครับ ที่เผาแล้วเป็นสีมาใส่ดีกว่า มันจะได้ดูสดใสหน่อยนะ มีสีสัน แล้วก็ตอนแรกเนี่ยผมคิดไว้ว่าจะทำแบบฟาร์ม sugar cane ใช่ไหมแล้วก็เป็นแบบตลาดข้างๆเออแบบขายสมุด เอ็น พี ซี อะไรเงี้ย แต่ว่าผมเปลี่ยนใจแล้วฮะ เดี๋ยวบริเวณตรงนั้นเนี่ยจะทำเป็นฟาร์มปลูกพืชไปเลย แล้วก็จะย้ายไปทำตลาดอีกที่หนึ่งนะ ให้มันเป็นแบบใหญ่ๆไปเลย มีแบบขายพริกอง pickaxe อะไรก็ขายกันไปฮะเต็มที่เลย เราจะได้มีครบทุกอย่าง มันจะได้รวมกันอยู่ที่เดียวเลยนะครับ ไม่ต้องไปทำแยกหลายที่เนาะ อ้าว ทำไมเอามันเดียวเลยเนี่ย เออ กระจกเยอะแยะนะครับ เอามันเดียว บล็อกสีสีเหรอ ผมมีแค่นี้เองเหรอ พวกบล็อกสีเนี่ย ผมนึกว่าผมมีเยอะกว่านี้อีกนะ มีน้อยจัง ก็เก็บพวกนี้ไปก่อน ยังไม่ได้ใช้ sugar cane เดี๋ยวเอาไปยัดกล่องตรงนู้น บล็อกสีสี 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 ไม่มีเลยเหรอ อืม ไม่มีจริงเลยฮะ งั้นเอาเป็นไม้ขาวแล้วกันเนาะ อ่ะ ให้สีมันตัดกันหน่อย ถ้ามันดำหมดเดี๋ยวมันจะดูกลืนไป ที่ใช้ dark oak ไม่ใช่อะไรหรอกครับ เพราะว่าเนี่ยฮะ มันตัดง่าย ปลูกง่ายตัดง่ายนะ ผมปลูกสีต้นแล้วก็ขึ้นไปเป็นต้นใหญ่ แล้วก็ใช้มอสเนาะ ตัดทีเดียวหายทั้งต้นนะ แล้วก็ปลูกตัดปลูกตัด อาจจะต้องไปทำที่ปลูกฟาร์มไม้เป็นป่าปลูกไม้นะ เพราะว่าผมไม่มีไม้โอ๊กหรือแล้วก็ไม้ขาวก็ไม่มี ไม่ได้ปลูกไว้นะครับ อ้าว ไม่เป็นไร ก็ตัดมันอย่างนี้ไว้สักหน่อย ชึบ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  อืมนะเอาปอกเปลือกดีกว่า ติดกระจกนะครับผม ตึ๊ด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  เออผมเกือบลืมบอกไปอย่าลืมนะผม ใส่ไฟให้มันด้วยนะ ถ้าผมไม่ปิดข้างบนมันจะกระเด็นออกมาไหม เดี๋ยวลองดูนะ เพราะว่ากระจกผมไม่พอแน่นอนเหลือแค่สามสิบเก้า ชึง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 กระเด็นออกมาไม่เอ่ย โอเค ไม่กระเด็นออกมา ในเมื่อไม่กระเด็นออกมา เราก็จะไม่ปิดมันนะครับผม เปิดไว้อย่างนั้นแหละ <laughs> กระจกไม่พอ นี่ก็เก็บไปก่อน อ่ะ ต่อไปก็จะทำขอบนะครับ จะเก็บขอบมันก่อนเนาะ จะได้ดูเป็นที่เป็นทาง ตึ๊ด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 ขอบอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ฮะ ทำขอบก่อน เดี๋ยวตรงนี้ผมจะทำเป็นโรงนาแล้วกัน เอาโรงนามาครอบมันไว้เนาะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งหนึ่งก็จะเป็น sugar cane แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นพวกโต๊ะ craft ใช่ไหม แล้วก็มันเอาไปทำปุ๋ยได้ก็ทำถังทำปุ๋ยโต๊ะ craft เป็นกระดงกระดาษครับ แล้วก็แบ่งไปสองฝั่ง แล้วก็ตรงนี้จะทำเป็น ไร่แตงโมกับฟักทองแล้วกัน แล้วก็ sugar cane อีกหน่อยหนึ่งเนาะ แซมๆไว้ให้มันดูดีนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นฟักทองกับแตงโมเนี่ยมันจะเตี้ยเกินไป อยากให้มันมีสูงๆขึ้นมาด้วย ตึ๊ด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  ชึบ อืม ไอ้ตรงนี้ เอ๊ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวตรงนี้เราต้องทำผนังขึ้นมาครอบมันอยู่ดี แต่ว่าไอ้บล็อกนี้ทุบออกเถอะ อ่า แล้วก็ใส่ไฟให้มัน ด้วยนะครับ จะได้ทำงานในตอนกลางคืนได้ ถ้ามันไม่มีแสงมันจะไม่โตนะ ผมจะติดยังไงดีล่ะเนี่ย <laughs> เออ นะ ไม่มีที่ใส่นะครับ ยังไงดี ตะเกียงก็ไม่มีเนาะ อ่ะ ปักมันอย่างนี้แหละครับ <laughs> เออ ผมเพิ่งรู้นะว่าท็อตมันปักกับกระจกได้ นี่ไปเลยฮะ ใส่ไปเลยนะฮะ ทีนี้ก็เทสว่าตอนคืนมันจะโตหรือเปล่า ชึบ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  โอเคฮะมันโตฉะนั้นก็เรียบร้อยกันแล้วนะครับผมสำหรับฟาร์มอ้อย sugar cane อัตโนมัติของเรานะครับ sand shaker zero tick อะไรก็ว่าไป <laughs> เอาเป็นว่ามันคือฟาร์มอ้อยนั่นแหละที่ผลผลิตสูงนะครับผมอืมฮะบาเลย โอเคคลิปนี้ผมก็ขอตัดคลิปก่อนแล้วกันนะครับจะได้เป็นคลิปสร้างเครื่องปั๊มอ้อยเนาะแล้วก็คลิปหน้าเราจะมาทำโรงนาครอบไอ้เจ้าตรงนี้กันนะครับผมแล้วก็จะมาในคลิปหน้าครับ ดูเสร็จก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผม เสียงไม่มีนะเหมือนจะเป็นไข้เลย <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ